ชาวปีระกาในเดือนนี้อาจเผชิญกับเหตุการณ์พลิกผันที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในงานที่ทำอยู่อาจ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และต้องอาศัยความอดทน และความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเหล่านี้การทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการแสดงออกอาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาแต่ควรระวังการแพร่งพรายไอเดียใหม่ๆ ให้คนอื่นรู้เพราะอาจมีศัตรูในงานที่พร้อมจะแทงข้างหลังได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังทำงานในโครงการใหม่ๆ ควรเก็บไอเดียเหล่านั้นไว้เป็นความลับจนกว่าจะพร้อมที่จะนำเสนออย่างเป็นทางการนอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าจะช่วยให้คุณได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจมากขึ้น การเงิน ด้านการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เช่นมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นจากการซ่อมบ้าน หรือรีโนเวทบ้าน ซึ่งอาจทำให้เงินในกระเป๋าไม่คล่องมือเท่าที่ควรการใช้จ่ายควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงิน ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังวางแผนซื้อของหรือซ่อมบ้าน ควรทำบัญชีรายจ่าย และรายรับเพื่อดูว่าสามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายเหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง และควรพิจารณาใช้เงินเก็บหรือเงินออมเพื่อช่วยเหลือในยามจำเป็น ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจ หรือมีรายได้จากยอดค้าขายอาจเผชิญกับความท้าทาย ในการรักษายอดขายให้เติบโตอย่างต่อเนื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพัฒนาสินค้าหรือบริการให้ตรงใจลูกค้าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นนอกจากนี้การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าและสร้างความตระหนักในแบรนด์ ยังเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มยอดขาย ตัวอย่างเช่นหากคุณมีร้านค้าออนไลน์ควรใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าและอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่น หรือสินค้าใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า ให้เข้ามาชม และซื้อสินค้า ความสัมพันธ์ ในด้านความรักชาวปีระกาที่มีคู่อาจเผชิญกับความเครียด หรือความขัดแย้งในช่วงนี้แต่ควรพยายามปรับความเข้าใจและให้กำลังใจกันการสื่อสารที่ดีและความอดทน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ยังคงแข็งแกร่งและผ่านพ้นความท้าทายเหล่านี้ไปได้สำหรับคนโสดอาจยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้แต่ควรเตรียมตัวและพัฒนาตัวเอง เพื่อให้พร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆในอนาคต ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังเผชิญกับความขัดแย้งกับคู่รัก ควรพยายามฟังและเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้นอกจากนี้การทำกิจกรรมร่วมกัน หรือพาแฟนไปเที่ยวสามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ได้ ด้านสุขภาพและการงาน ชาวปีระกาส่วนใหญ่ในช่วงเดือนนี้อาจต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่เกิดจากความเครียด ในเรื่องการงานและการเงินเอาความเครียดเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่มีพลังในการทำงานนอกจากนี้การงานอาจเกิดการสะดุดและชะงักงัน ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่การเงินก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักโดยมีการใช้จ่ายที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพทำให้เงินฝืดและไม่ค่อยมีเงินเก็บ อย่างไรก็ตามมีวันที่ดีบางวันที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้เช่นวันที่ 11 และ 15 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่มีพลังงานดีและสามารถช่วยให้คุณสำเร็จ ในหลายๆเรื่องได้ในขณะที่วันที่ 12 และ 14 ธันวาคมอาจเป็นวันที่ไม่ดีนักคุณควรหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่สำคัญในวันนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ในช่วงเดือนนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย ในความสัมพันธ์ความเครียด และความกดดันจากงานและการเงินอาจทำให้คุณไม่มีเวลาให้กับคู่รักมากนัก นอกจากนี้การสื่อสารที่ไม่ดีอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และความขัดแย้งในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถจัดการกับความเครียด และใช้เวลากับคู่รักอย่างมีคุณภาพคุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ การมีเวลาให้กับคู่รักและฟังคำพูดของกันและกันอย่างจริงจังจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงและดีขึ้นในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดในช่วงเดือนนี้อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ความเครียดและความกดดันจากงานและการเงินอาจทำให้คุณไม่มีพลังหรือความมั่นใจในการออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆนอกจากนี้คุณอาจรู้สึกไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้ อย่างไรก็ตามหากคุณมีโอกาสพบกับใครสักคนในช่วงนี้คุณควรใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง และไม่ต้องรีบเร่งให้เรื่องราวดำเนินไปอย่างรวดเร็ว การมีเวลาให้กับตัวเองและทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การวางแผนและเตรียมตัวสำหรับอนาคต แม้ว่าเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ชาวปีระกาก็สามารถใช้เวลานี้ในการวางแผนและเตรียมตัวสำหรับอนาคตได้การจัดการกับความเครียดและการเงินอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นในระยะยาวการดูแลสุขภาพและใช้เวลากับคู่รักหรือคนรอบข้างอย่างมีคุณภาพจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และความสุขให้กับคุณ การมองโลกในแง่ดีและยอมรับความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโตจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้ด้วยดีและพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคต สรุป ดวงชะตาของชาวปีระกาในเดือนนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และเตรียมตัวสำหรับอนาคต การจัดการกับความเครียดและการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลสุขภาพ และการใช้เวลากับคู่รักหรือคนรอบข้างอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีและพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคต